พระเจ้า น้อมพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น ด้วยเสียงกล่าว สวะขาโต ภะคะวะตาธัมโม พระธรรมนั้นใด เป็นสิ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ตรัสไว้ดีแล้วสันทิฏฐิโก เป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเอง อากาลิโก เป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้ ให้ผลได้ จำกัดกาลข้า พระเจ้า อย่างยิ่งเฉพาะพระธรรมนั้นตามหัง ศิลสานามามิข้า พระเจ้า น้อมพระธรรมนั้น ด้วยเสียงกล่าว